สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุด อะไรนะ ลูมาเตอร์หรือเปล่า เอ้ย รับของก่อนละกัน ยังไงเราก็ยังมีเวลาอีกเยอะนะ ใช่ใช่ปะเออใช่ ชุดลูมาสเตอร์นะครับ ก็คือ ชุดนี่ไงอันตรงหน้าปกเนี่ย ใครไม่เห็นตาบอดนะ โอเค วันนี้เราก็จะเล่นโหมดธรรมดาเอาเดี๋ยวแรงลดโอเคนะครับ คือชุดก็จะประมาณนี้นะ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เราก็ตัดมาตอนลงเครื่องบินเลยนะครับ เพราะว่ามันจึงไม่เสียเวลาลงคลิปนะ เออ มันจึงตัดคลิปเอา คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีคนดูเยอะละมั้ง เออ ขึ้นฟีดหน่อยอะพูดตามผมสองร้อยเองอะอยากเป็นสามร้อยอะมีมีมียินเสียงอยู่ น่าจะอยู่บนนะหรือว่าล่างวะนั่นไงเฮียล้างผมเลย ตรงไหนอะช่างมันก่อนละกัน ฟาร์มของก่อน สกาสวย นั่นไงนั่นไงเห็นละ เอาตกตกเฉยฟปั๊มยาก่อนละกันเฮ้ย โอเค ตอนเขายิงกันเลยน่าเป็นตอนที่โอเคที่สุดละไม่แตก เอาเฮ้ย เน็ตปิงเฉย ปิงอะไรตอนนี้เนี่ย มาปิงตอนสำคัญด้วยดิ อีกอย่างน่ะ โอ้โถเอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้แดงแป๊ด เออ แดงแหละแดง มีมี หรือเปล่า โอเคไม่มีแล้ว ถ้าถ้าไม่มีอันนี้มันเปิดผมก็ไม่รู้หรอก กระเป๋า ตอนนี้ต้องหากระเป๋าอะไม่มีกระเป๋า โอเคจบ ทิ้งลูกกระสุน ไม่เป็นไร นั่นไง เอาเจอบอท ก็ก็ไม่แปลกใจนะใครใครแม่งจะมาเล่นโหมดธรรมดาตอนที่ตัวเองแรงสามดาววะ ตอนนี้ก็ได้ไปสามคิวสวยๆ โอเคเจอกระสุนจริงด้วยสวย ทิ้งกระสุนแม่งเลย ชุดก็แนวประมาณนี้นะก็คือ มีผมฟ้าด้านหน้าด้วยก็ เท่เท่ระเบิด เหมือนเหมือนจะจำได้นะว่าทิ้ง ลูกกระสุนไปแถวนี้ใช่ใช่ใช่ ทิ้งอันนี้ออกแล้วกันไม่สนละโอเค สวย คือว่าโอเคละเราสามารถ ไปตรงไหนก็ได้เลย เฮ้ยบนบนมีนะ โอเคกระเป๋าสองตรงนี้ ผมไปเอาตัวที่มันฆ่าผมก่อน ผมจะดักด้านบนนี้นะ รอมันมา รอมันมาก่อน โหลครับโหลอยู่ไหม โหลครับ ช่างแม่งละกัน แม่ง พูดปุ๊บยิงปั๊บ
Quadra kill. Dominating.
ด้านหลังอีก ถอยก่อนถอยก่อน ให้ผมดูน้อยอะ เมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาตรงนี้นะ มันมาลงไปแล้ว หรือว่ามันเป็นบอท อันนี้ก็ไม่รู้ ตัวนี้ก็ห้าคิวแล้วนะ สกูสะดุ้งเลยเฮียบอท
Unstoppable.
เอาซะผมสะดุ้งเลย ด้านหลัง แป๊บนึงนะคน มันอยู่ไหนอะ ตรงภูเขานั้นอะ ใช่ใช่ใช่ มันเล่นเหลี่ยมต้นไม้อะ บุกเลยละกัน ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะ แต่บุก แต่บุกถ้าโดถ้ามันเห็นแล้วยิงหัวขึ้นมาก็ไม่รอดนะ เฮ้ย สวัสดีครับ มีอะไรผมให้ผมช่วยไหมครับ อ้อมเลยละกัน เอาหาย ขี่สลิงไปแน่เลยอะ จบละ อยู่ข้างล่างน่ะ โอเคไปไปเก็บเหรียญก่อนเอามาทำไมไม่รู้ จะเก็บมาก่อนน่าจะ ดีที่สุดแล้ว โอเคของของก็ดีอยู่ตรงนี้แต่ ไม่เข้าตาไม่เข้าใจ เออ เอาดูดยาดิ เออ แค่นี้ เราก็วิ่งมาตั้งนานละ วงก็ใกล้ละ เออไม่ใช่คนโกนกล่องนี่หว่า หาคนชิวๆเลยล่ะกัน ผมก็วิ่งมาตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เจอคนเนี่ย เร่งเวลาเลยละกัน โอเคเราก็วิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เจอเนี่ยเออเราไปดูอันเดียวก็ได้อันนี้ก็เดี๋ยวไปสุดท้ายรับนับไม่นับนะ มีไหมไม่มีอ่ะตรงไม่มีนะก็หายไปไหนหมดอะ มาตรงกลางวงเลยไม่เหลือเลยอ่ะก็แต่ตรงนั้นนี่ ไหนหลังหลังหลังเลยวิ่งหาละ
Rampage. Killing spree.
มันตึงอ่ะ วิ่งมาอย่างโหดแต่โดน แต่โดนหยุดกำเนิดซะก่อน โคโน่ไม่เอาอ่ะ ขี่รถหาคน แล้วด้านหลัง นั่นไง โอ้ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มันมันมันไม่เปิดอ่ะ
Killing spree.
โผล่มาแบบนี้ก็สวยดีครับ ต่อไปก็เมื่อกี้เห็นตรงนั้นแวบๆนะ นี่ไง ผม ผมล่อมัน มาดิ เราต้องดูวงเอา เฮ้ยไม่ขึ้น บุกเลย
Killing spree.
อันดับหนึ่งอะครับ จบคลิป เออ easy ตอนแรกเปิดมาตึงนะ โดนอัดตัวไปสองที ขึ้นโซเนีย แล้วก็ฟาดหัวตึงๆครับ จบคลิป